ชาวญี่ปุ่นยังอึ้ง วงการแต่งรถไทยไปไกลเกินคาด ถ้าพูดถึงมอเตอร์ไซค์เชื่อว่าหลายคนคงนึกถึงญี่ปุ่นเป็นอันดับแรก เพราะค่ายดังอย่าง Honda, Yamaha, Kawasaki และ Suzuki ต่างก็เป็นผู้ผลิตรายใหญ่ที่ครองตลาดทั่วโลก แต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่า วันหนึ่งชาวญี่ปุ่นเองจะต้องตกตะลึงกับสไตล์การแต่งรถและการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ของไทย คุณโชโตะยูทูบเบอร์ชาวญี่ปุ่นนะครับ จากช่องปั๊ปป้าโชโตะได้เดินทางมาประเทศไทย เพื่อชมการแข่งขันมอเตอร์ไซค์แบบไทยๆ และบันทึกวิดีโอเพื่อเผยแพร่ให้ผู้ชมของเขาได้เห็นด้วยตาตัวเอง ซึ่งต้องบอกเลยว่าเขาทึ่งสุดๆ กับสิ่งที่ได้เจอในวิดีโอของเขานะครับ ซึ่งได้ตั้งชื่อว่าการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ที่บ้าระห่ำของไทย คุณโชโตะพาผู้ชมไปชมการแข่งขันที่จัดขึ้นในหาดใหญ่ เมืองที่ขึ้นชื่อว่าเป็นศูนย์กลางของวัฒนธรรมมอเตอร์ไซค์และการแต่งรถแบบสุดโต่งของไทย บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยเสียงเครื่องยนต์ดังกระหึ่มพร้อมฝูงชนที่มาติดขอบสนามเพื่อเชียร์การแข่งขันอย่างคึกคัก คุณโชโตะเดินสำรวจพื้นที่และพบว่ามีมอเตอร์ไซค์แต่งโหดๆอยู่เพียบหลายคัน เป็นรถจากแบรนด์ญี่ปุ่นอย่างคาวาซากิและฮอนด้าแต่พอผ่านมือคนไทยไปแล้ว กลายเป็นอีกเวอร์ชั่นที่ทรงพลัง และมีเอกลักษณ์กว่าเดิมหลายเท่า เขายังพูดถึงความแปลกใหม่ของการแข่งขันในไทยว่า นี่ไม่ใช่แค่การแข่งขันรถธรรมดา แต่เป็นการแข่งที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ ความทุ่มเทและวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของคนไทย หลังจากวิดีโอของคุณโชโตะถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ ชาวญี่ปุ่นจำนวนมากต่างพากันแสดงความคิดเห็นมากมาย บางคนถึงกับอึ้งกับสไตล์การแต่งรถของคนไทยที่ดูโดดเด่น และแตกต่างจากญี่ปุ่นอย่างชัดเจน หลายคนนะครับยอมรับว่าไม่เคยเห็นมอเตอร์ไซค์แต่งแบบนี้มาก่อน มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับที่ได้รับความสนใจมากก็คือ ถ้าคนไทยพัฒนาแบบนี้ไปเรื่อยๆ อนาคตอาจมีแบรนด์มอเตอร์ไซค์ของตัวเองที่แซงหน้าญี่ปุ่นก็ได้นะ นอกจากนี้ยังมีแฟนมอเตอร์ไซค์หลายคนที่ดีใจที่ได้เห็นรถสองจังหวะจากญี่ปุ่นยังคงได้รับความนิยมในไทย ไม่เหมือนที่ญี่ปุ่นซึ่งแทบจะหายไปหมดแล้ว ถ้าพูดถึงการแต่งรถของคนไทยถือว่าไม่เป็นรองใครในโลกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์ รถครอบครัว หรือรถบิ๊กไบค์ถ้าตกอยู่ในมือของช่างไทย รับรองว่าต้องมีอะไรแปลกใหม่เซอร์ไพรส์คนดูแน่นอน การแข่งขันมอเตอร์ไซค์ของไทยไม่ได้เป็นเพียงแค่การแข่งขันหรือความบันเทิง แต่มันสะท้อนถึงวัฒนธรรม ความคิดสร้างสรรค์ และ passion ของคนไทยที่มีต่อยานยนต์นะครับ ซึ่งตอนนี้แม้แต่ชาวญี่ปุ่นยังต้องยอมรับว่าวงการมอเตอร์ไซค์ไทยไม่ธรรมดาจริงๆ ต่อไปนะครับ เราไปดูกันว่าชาวญี่ปุ่นที่ได้รับชมคลิปนี้ มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง แต่ละคนย่อมมีมุมมองที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นความประทับใจ ความตื่นเต้น หรือแม้แต่ความอิจฉาในบางมุมของวัฒนธรรมการแต่งรถ และการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทย แล้วความคิดเห็นพวกเขาจะเป็นอย่างไร ไปติดตามกันเลยครับ ท่านแรกนะครับ เขาได้บอกว่า ฉันเคยไปประเทศไทยและเวียดนาม การแต่งรถของพวกเขาค่อนข้างฉูดฉาด เนื่องจากเป็น 150 ซีซี นั่นหมายความว่าใบขับขี่ต้องเป็น A1 หรือเปล่า เมื่อฉันไปกรุงเทพมหานคร ฉันแปลกใจที่พวกเขาพยายามเปลี่ยนยางให้แคบลง อย่างรถตุกๆก็น่าทึ่งมาก และฉันก็นั่งเรือเครื่องยนต์ที่มีความเร็วมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้กล่าวไว้ว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งในญี่ปุ่นเมื่อ 30 ปีที่แล้ว ที่เส้นทางบนภูเขาเต็มไปด้วยนักบิด และมันเป็นแค่ภาพแห่งความทรงจำ ความคิดเห็นต่อมาครับ อุดมการณ์ของคนไทยนั้นสูงมาก นอกจากการดัดแปลงรถจักรยานยนต์ เรือหรือรถยนต์แล้ว เขายังมีความคิดที่เป็นเอกลักษณ์ และสนุกกับการตกแต่งและบรรยากาศดีอีกด้วย ความคิดเห็นต่อมาครับ มีความมันสุดป่วนที่คุณจะไม่พบในญี่ปุ่นอีกต่อไป ดีที่สุดแล้วประเทศไทย เหลือเชื่อมาก ขอบคุณที่แนะนำ ความคิดเห็นต่อมาครับ ฉันรู้สึกถึงวิธีการดัดแปลง วัฒนธรรมมอเตอร์ไซค์และจินตนาการอันเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทย ที่คุณจะไม่พบเห็นในประเทศอื่น การเร่งความเร็วแบบนั้นของมอเตอร์ไซค์ที่วัดกันคันต่อคันกับมอเตอร์ไซค์อีกคันทำให้ฉันรู้สึกตื่นเต้น ความคิดเห็นถัดมาครับ ฉันสนใจมอเตอร์ไซค์เหล่านี้ และพบว่ามันน่าสนใจ พวกเขาดัดแปลงมอเตอร์ไซค์แบบเป็นกลุ่มอย่างจริงจัง และใส่ยางบางๆที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนในญี่ปุ่น มันเร็วและน่าทึ่งมาก ความคิดเห็นถัดมาครับ ท่านนี้กล่าวไว้ว่า ฉันเริ่มอยากมีส่วนร่วมเหมือนกัน พวกเขาดูมีอิสระในการแต่งรถมาก และล้วนเป็น tuner ระดับสูง มันไม่ใช่ถนน แต่มันเป็นเส้นทางสำหรับการแข่งขันจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ ดูเหมือนว่าประเทศไทยจะแซงญี่ปุ่นไปนานแล้ว ความคิดเห็นถัดมาครับ ประเทศนี้มีโมเมนตัมที่สัมผัสได้ถึงขุมพลัง ความคิดเห็นต่อมาครับ ท่านนี้ได้กล่าวไว้ว่า ฉันอิจฉาที่เครื่องยนต์ 2 จังหวะของ Honda NSR 150 ของคนไทยยังใช้งานได้ดีอยู่ ความคิดเห็นต่อมาครับ ฉันแอบชอบการแข่งขันพวกนี้อยู่เสมอ พอได้ยินข่าวว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็เยี่ยมเลย มีมอเตอร์ไซค์หลายคันที่คุณไม่เคยเห็นบ่อยนักในญี่ปุ่น และมันทำให้ฉันรู้สึกคิดถึงรถแข่ง ฉันอิจฉาอิสระในการปรับแต่งนี้ ซึ่งที่ญี่ปุ่นมีให้สัมผัสในขนาดที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นท่อหรือการดัดแปลงที่เป็นเอกลักษณ์ ความคิดเห็นต่อมาครับ การแข่งขันรถบนถนนนั้นผิดกฎหมายนะ แต่การแข่งมอเตอร์ไซค์สุดยอดและดูบ้าไปแล้ว ความคิดเห็นต่อมาครับ ดูสนุกมาก ฉันอยากทำเหมือนประเทศไทยเหมือนกัน ความคิดเห็นต่อมาครับผม การดัดแปลงมอเตอร์ไซค์เป็นเรื่องสนุกมาก อิจฉาประเทศไทยจังเลย ความคิดเห็นต่อมาครับ ฉันรู้สึกสนใจเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากกว่าญี่ปุ่นนะ ดูเหมือนว่ารถครอบครัวและการแข่งขันของญี่ปุ่น จะได้รับความนิยมในประเทศไทยเช่นกัน อยากไปเที่ยวไทยแล้ว ความคิดเห็นถัดมาครับ ฉันดีใจที่รถสองจังหวะของญี่ปุ่นยังไปได้ดีที่ประเทศไทย ความคิดเห็นถัดมาครับ ฉันไปประเทศไทยเมื่อปีที่แล้ว และรถยนต์ทั้งหมดเป็นรถ Civic Accord Yaris และมอเตอร์ไซค์รุ่น PCX ฉันจำได้ว่าตอนที่ฉันกลับมาที่ญี่ปุ่น และเห็นรถที่ญี่ปุ่นทุกคัน ฉันรู้สึกเศร้า ความคิดเห็นถัดมาครับผม ฉันไม่เคยเห็นวัฒนธรรมมอเตอร์ไซค์แบบนี้มาก่อน มันเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยจริงๆ การที่พวกเขาสามารถดัดแปลงรถให้มีความเร็วสูงขนาดนี้ได้ นั่นเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมาก คอมเมนต์ถัดมาครับ ดูเหมือนว่าคนไทยจะให้ความสำคัญกับการดัดแปลงและแต่งรถมากๆ ฉันสงสัยว่าพวกเขาใช้วัสดุอะไรในการปรับแต่งให้รถมีประสิทธิภาพขนาดนี้ คอมเมนต์ต่อมาครับ การแข่งขันเหล่านี้อาจจะดูอันตรายสำหรับบางคน แต่สำหรับฉันมันสะท้อนให้เห็นถึงจิตวิญญาณของนักแข่งและความหลงไหลในความเร็วของคนไทย คอมเมนต์ต่อมาครับ ท่านนี้กล่าวไว้ว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีสีสันและพลังงานเหลือล้น ฉันรู้สึกได้จากวัฒนธรรมมอเตอร์ไซค์และความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่หยุดนิ่งของพวกเขา ความคิดเห็นถัดมาครับ จะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ ท่านนี้ได้มากล่าวไว้ว่า หากญี่ปุ่นยังคงความนิยมในมอเตอร์ไซค์แบบในอดีต บางทีเราอาจจะมีฉากการแข่งขันที่น่าตื่นเต้นแบบนี้บ้าง ฉันอดอิจฉาประเทศไทยไม่ได้เลย จากความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นนะครับ จะเห็นได้ว่าการแต่งรถในไทยและได้รับการพูดถึงในหลายมุมมอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีไซน์ ความคิดสร้างสรรค์ หรือวัฒนธรรมการแข่งขันที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว วงการแต่งรถในไทยยังคงพัฒนาและเติบโตอย่างต่อเนื่อง สร้างสรรค์รถที่มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น และเป็นที่ยอมรับในประเทศและต่างประเทศ หากเพื่อนๆชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่น่าสนใจ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ